ไปอยุธยากันค่ะ ไปเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้ามรดกโลกกันค่ะ มีวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ ไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะอยุธยา วัดสามปลื้มตรงนี้ เป็นวงเวียน อันนี้อยู่ตรงวงเวียนพอดีเจอ อันนี้วัดสามปลื้ม เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำอโยธยานะคะ มาเดินเล่นตลาดน้ำค่ะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
มีนั่งเรือ นั่งเรือชมตลาด
แวะดูแวะชมก่อนได้นะคะ
ปลาด้วยนะคะ พาแม่มาเที่ยวด้วย พาแม่มาเดินตลาดน้ำ ไม่แปดห้าไม่ได้ซื้อ ซื้อแปดศูนย์กับแปดสอง อ๋อ คุยเรื่องหวย วันนี้หวยออก ปลาหมึกน่ากิน พาแม่มาเที่ยว คุณแม่ยังสาว เดี๋ยวไปเดินตลาด night market กันต่อค่ะ วันนี้แวะมาเดินเล่นตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
สองขวบแล้วครับสูง
ได้สองขวบแล้วเหรอคะ
สูงขึ้น
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักจังเลย
สูงขึ้นลูกตัวขึ้น
ตัวขึ้น
โอ้สูงสูง
เอาเอาให้ใคร
ยืดยืดให้เลยครับยืดให้เลย สวัสดีครับ
อ่ะคนละใบคนละใบ
กอดได้ฮะกอดได้เลยครับสูง
มาถ่ายรูปก่อน
สูงขึ้น วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราขอถ่ายรูปน่ารักดิ ไปตลาด night market กันต่อค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ มาเดินเที่ยวงาน ยอยศยิ่งฟ้ามรดกโลก ตลาด ตลาดไนท์กับงานยอยศยิ่งฟ้าอยู่ติดกัน เฮ้ยมึงเข้ามาเพื่อ ตอนนี้อยู่ศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดอยุธยา
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ
คนเต็มเลย คนมาถ่ายรูปกัน
ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน
เดี๋ยวไปเดินที่อื่นกันต่อ
เป็นการดำน้ำนะคะ การดำน้ำช่วยเหลือ การค้นหาผู้ประสบภัยใต้น้ำนะคะ อ่าดับเพลิงนะคะ ก็จะมีเข้ามาดูได้มาชมได้นะคะ ในส่วนของกิจกรรมนะคะ ก็จะมีการ ซี พี อาร์ ด้วยนะคะการซี
ไปค่ะเดี๋ยวเดินไปเดินในงานกันต่อ
พีอาร์
อันนี้มาเช่าชุดไทยหน้างานได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท มีหลายร้านมากเลยค่ะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ ใครอยากใส่ชุดไทยมาเช่ากันได้นะคะ อยู่ที่หน้างานเลย มีหลายร้านมากเลย หน้าที่
ยิงปืนกาว
ติดแบบนี้
ปิดเข้าให้ นี่
แล้วก็ด้านหลังเราก็ใช้พิน อันนี้จะเป็นพินมุก
ค่ะ
พินมุก
พินมุก
สำหรับติดตูด
ค่ะอ่า
แล้วเราก็ ติดแล้วเราก็จะ
กระดาษไว้สำหรับเนคไทได้ไหม ก็จะรักษาความเป็นไทยได้ด้วย
อุ๊ย อุ๊ยขาพลิก ร้อนไหม งานใหญ่มาก ของกินเพียบเลยค่ะ ไปจ้าเข้าอุโมงค์กันค่ะ
เหมือนมาอัศจรรย์ แม่เหมือนพวกเราอยู่บนสวรรค์
อุโมงค์ไฟ เห็นนะ อุโมงค์ไฟก็เห็นหน้าก็เห็นว่าแหละ <laughs> ตอนนี้ได้บัตรมาแล้วค่ะ มาซื้อตั๋วหน้างาน ใบละสองร้อยบาท มีสองร้อยกับห้าร้อย ถ้าเป็นคนอยุธยา เอาบัตรประชาชนมาจะได้ส่วนลดร้อยหนึ่งนะคะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ราคาเต็ม นี่ค่ะ เดี๋ยวรอรอบสองทุ่มสี่สิบห้านะคะ เราไปนั่งคาสภาคาเฟ่รอ นั่งไหน เนี่ยใกล้พัดลม
Audience, first that one for make agreement, we not allow you to bring any food or drink inside, and we not allow for the pets if you have a pet.
This is like four hundred people, and also we have the elephants for eleven elephants and eleven horse for the official.
มาดูในส่วนของนักแสดงนำของเราบ้างนะครับ คุณน้ำระพีพัฒน์ได้เจอเจอกันแน่
นึกงานมารุกรานเพื่อประสงค์ ไม่ให้ไทยมั่นคงส่งสายศึก
โอทยาศรีรามเทพนคร นคราที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน หลายชั่วอายุคน เราเล็งเห็นถึงชัยภูมิที่ดีเหมาะแก่การสร้างอาณาจักรเพื่อการ พระปรีชาสามารถในทุกด้าน ทั้งการเมืองการปกครอง การติดต่อค้าขายกับต่างชาติ รวมไปถึงพระปรีชาสามารถด้านการรบ รวมหัวใจชาวอโยธยาให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
แม่ต้องไปแล้วลูก
สาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ทรงใส่ช้างเข้าชน วีระกษัตรี ผู้องอาจหาได้กลัวเพศภัยจากข้าศึก ด้วยใจพัก กำลังมากและต้องกำลังตกมัน เพื่อมิให้เกรงกลัวต่อข้าศึก ช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรซึ่งมีขนาดกายเล็กกว่า เริ่มถอยหนี พระองค์จึงตั้งสัจจาธิษฐาน ร่วมกันกับช้างทรงของพระองค์ พร้อมทรงนำน้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา เวนิสตะวันออก หรือเมืองท่าการค้าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียอาคเนย์ ในรัชสมัยของพระองค์ยังถือเป็นยุคทองวรรณคดี มีกวีที่มีชื่อเสียงมากมาย พัฒน์ มิใช่เทศกาลนาน กรุงศรีอยุธยา ได้เสียกรุงครั้งที่สองแก่อังวะ ในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อย
เริ่มให้กับการแสดงในรอบที่สองสำหรับวันนี้กันแล้วด้วยนะครับ นี่คือไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ
เด็กชายคชาทองทานค่ะ มีพันรับบทพระองค์ดำค่ะ เด็กชายสุรคชาสมหวังรับบทพระองค์ขาว
นายธรรมนัสทองอ่อนครับรับบทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นายชนะชัยพุทธยะครับกรรมการบริหารบริษัท World Create Media จำกัดรับ